ห่างหายกันไปนานมากๆเลยครับ กับการอัพคลิปในรายการอยากเป็นตัวแทน แต่หลังจากนี้ครับผมจะพยายามมาเจอกับเพื่อนๆทุกคนให้บ่อยขึ้นนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศงาน Power Day ครั้งที่ 14 ครับ ที่เพิ่งจัดไปเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมานะ จัดที่ไบเทคบางนา และก็ครั้งนี้ครับมีผู้สนใจเข้าร่วมงานถึงเกือบ 1,000 คนเลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักงาน Power Day นะครับ งาน Power Day เป็นงานที่ทีมงาน Victory บริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันชีวิต จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนครับ เพื่อเปิดโอกาสให้กับคนที่สนใจในธุรกิจตัวแทนประกันชีวิต ได้ลองมาฟังดูว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไง ภาพจำของคุณแต่ละคนกับ ความเป็นจริงของธุรกิจมันอาจจะแตกต่างกันครับ คุณจะได้ฟังเรื่องราวจากคนที่ทำงานจริง ประสบความสำเร็จจริง ว่าเขาเริ่มต้นจากศูนย์ได้ยังไง เคยลังเลไหมว่าจะทำงานนี้ได้หรือเปล่า และเขาผ่านมาได้แบบไหน ธีมงาน Power Day ครั้งนี้ครับ ก็คือ Re-Ignite แปลตรงตัวเลยก็คือว่าจุดไฟขึ้นมาใหม่ แต่สิ่งที่จุดขึ้นมาครับ ไม่ใช่แค่ไฟในใจนะ แต่มันคือความเชื่อครับ ความเชื่อที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ วิทยากรที่จะมาเล่าเรื่องราวในงานวันนี้ครับ มาจากหลากหลายอาชีพมากๆ ทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกัน มีทั้งเด็กรุ่นใหม่ ที่สืบทอดธุรกิจของครอบครัว แต่กลับพบว่าธุรกิจตัวแทนประกันชีวิต ช่วยย่นย่อระยะเวลาของการประสบความสำเร็จได้เร็วกว่า สถาปนิกที่คิดว่างานที่ชอบน่าจะทำให้มีความสุขในการทำงาน แต่เมื่อได้ทำจริงกลับไม่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของเวลารายได้ สุดท้ายครับพบว่าธุรกิจตัวแทนประกันเนี่ยสามารถตอบได้ทุกโจทย์ของชีวิต คุณหมอที่มีรายได้สูงมากๆ แต่กลับไม่มีเวลาในการดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาในการดูแลครอบครัว แต่ธุรกิจตัวแทนประกันกลับสามารถสร้าง Wealth Health และ Family ได้พร้อมๆกันครับ นักวางแผนการเงินอิสระที่นำสินค้าประกันชีวิตไปช่วยวางแผนให้กับลูกค้า สามารถต่อยอดธุรกิจของตัวเองที่ทำอยู่ แล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำครับ นี่คือส่วนหนึ่งของวิทยากรที่จะมาทำให้คุณเห็นภาพในมุมมองต่างๆ ว่าธุรกิจตัวแทนประกันชีวิตช่วยตอบโจทย์ชีวิตของแต่ละคนได้อย่างไร ฟังมาถึงตรงนี้ครับ หลายคนอาจจะคิดว่า แล้วถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องประกันเลย ไม่เคยขายอะไรเลย พูดก็ไม่เก่ง แล้วจะทำงานนี้ได้ยังไง หนึ่งในประโยคที่ผมชอบมากๆครับ จากการที่ไปงานในครั้งนี้ เส้นทางของคนที่จะประสบความสำเร็จ เริ่มจากการเรียนรู้ในแบบของตัวเอง มันจริงมากๆครับ มันโดนมากๆเลย เพราะแต่ละคนครับ มันมีพื้นฐานที่แตกต่างกันเนาะ มีทักษะที่ไม่เหมือนกัน และพวกเราก็เข้าใจในเรื่องนี้มากๆครับ เพราะว่าทีมงาน Victory เรามีตัวแทนมากกว่า 5,000 คนเลยนะ เราจึงได้สร้างระบบการเรียนรู้แบบออนไลน์ขึ้นมาครับ ชื่อว่าระบบ Victory College ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้สอนแค่ให้คุณรู้นะ แต่สอนให้คุณนำไปใช้ได้จริงด้วย ในระบบของ Victory College ครับ เราไม่ได้ต้องการฝึกให้คุณพูดเก่ง แต่เราสอนให้คุณมีความรู้พื้นฐาน เพิ่มเติมด้วยเทคนิคต่างๆ แบบเข้าใจง่าย เพื่อให้คุณสามารถเติบโตในธุรกิจนี้ได้อย่างรวดเร็วและก็ยั่งยืนครับ และสิ่งสำคัญนะ คุณไม่ต้องลาออกจากงานประจำ ไม่ต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพ เพราะระบบของ Victory ทำให้คุณเรียนรู้และทำงานได้จากทุกที่ในประเทศไทย ใช่แล้วครับ ทีมงาน Victory เรามีตัวแทนอยู่ทั่วประเทศเลย บางคนเป็นแม่บ้าน บางคนเป็นพนักงานออฟฟิศ บางคนเป็นฟรีแลนซ์ วันนี้ครับ พวกเขารู้เส้นทางที่จะประสบความสำเร็จแล้ว และกำลังพัฒนาตัวเอง พาทีมของเขาเนี่ยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ฟังดูเป็นไปได้ยากเนาะ เหมือนเป็นเรื่องที่ขายฝันใช่ไหมครับ ผมเองเคยคิดแบบนั้นเลย แต่พอได้มาร่วมงานกับทีม Victory ครับ ผมก็เริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ใช่โอกาสนะ แต่คือความกล้าครับ ความกล้าที่เราจะเปิดใจฟัง เพราะบางครั้งเนี่ยแค่เราฟังผิดที่เราก็เดินผิดทางไปเป็นปี แต่ถ้าเราฟังคนที่รู้ทาง เราจะประหยัดเวลาและเดินเร็วกว่าเดิมหลายเท่าครับ คนที่รู้มากไม่สู้คนที่รู้ทางจริงๆ และคุณมั่นใจได้เลยครับ ว่าทีม Victory จะพาคุณเดินทางอย่างถูกต้อง เพราะผู้นำของเราครับ คุณสง่าพิชยังกูล ท่านเป็นผู้ก่อตั้งทีมงาน Victory และอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตยาวนานกว่า 40 ปี พวกเรามีทีมงานกว่า 5,000 คนครับ แล้วก็ยอดขายรวมทั้งทีมเนี่ยในปี 2567 ที่ผ่านมามากกว่า 1,000 ล้านบาทครับ งาน Power Day ในครั้งนี้มีทั้งแรงบันดาลใจ มีทั้งระบบที่จับต้องได้ และมีบทพิสูจน์ว่าคนที่ไม่มีต้นทุนก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าชีวิตควรจะดีกว่านี้ ผมอยากชวนคุณเปิดใจครับ ลองมาฟังเหมือนที่ผมเคยฟังดู แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงเชื่อในเส้นทางของธุรกิจตัวแทนประกันชีวิตมากขนาดนี้ งาน Power Day ครั้งหน้าครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 เริ่มเวลาบ่ายโมงที่ไบเทคบางนาเหมือนเดิม ใครสนใจอยากจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองไปด้วยกัน ทักเข้ามาคุยกันครับ ที่ LINE Official ของประกันกูรู ผมใส่รายละเอียดไว้ให้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องประกันกูรูกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับประกัน และไม่พลาดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันครับ